สวัสดีครับ เมนูต้อนรับปิดเทอมผมเชฟแห่งแดนปลาแดกวันนี้ขอเสนอก้อยกระปอมวัตถุดิบหลักคือ กระปอมครับ เครื่องปรุงมะม่วงครับพริกขั่วครับข้าวคั่วครับหอมแปรครับหอมบัวครับเครื่องปรุงพร้อมแล้วปิ้งกระปอมเลยครับปิ้งเลยครับ ปิ้งสวยๆนะครับไม่ต้องปรุงครับไม่ต้องใส่เกลือครับ ปิ้งเลยครับ พอกระปอมสุกแล้วก็นำมาสับเลยนะครับสับเลยครับ สับเสร็จแล้วก็นำไปตำนะครับ ตำเลยครับ ตำแรงๆเลยครับ ตำเสร็จแล้วก็ตักออกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำเครื่องปรุงปรุงเลยนะครับ ข้าวคั่วใส่หมดเลยนะครับพริกใส่หมดเลยนะครับ มะม่วงครับ แสนปลาครับ หอม คลุกเสร็จแล้ว ต้องขยำอีกทีนะครับขยำเลยครับ คลุกเสร็จแล้วก็นำใส่จานเลยนะครับใส่จานเลยครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ น้องอ้วนก็อยากกินนะครับ กินแล้วครับน้องอ้วน อร่อยไหมครับน้องอ้วน อร่อยเลยสิครับอ้วนจะทำหาอะไรเลยรอแดกอย่างเดียว ท้ายนี้ อยากได้เมนูใหม่ๆก็จากเทปนี้ด้วยนะครับ สนับสนุนผมด้วยนะครับ แดกด้วย